โอเค สวัสดี พอดีวันนี้มีเพื่อนในเกม ให้ ทำ ลง Tel Harsha ให้หน่อย ว่าผ่านยังไง เดี๋ยวจะอธิบายทีละ step เลย อันนี้คือมันจะลดทีละ stage นะ ตามที่บอกเลย ถ้าเหลือ stage หนึ่งเนี่ย มันจะไม่มี อามิดดอกวิ่ง มันจะทำให้เรา slow ส่วนไอ เทียนที่มันหมุนๆนะ มันจะเป็น buff บอส เพิ่มเลือด เพิ่มอะไรพวกบอสพวกเนี้ย จะลองดูดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพ จะไปช้าๆเลยนะ แต่จะไม่ให้เกิน10นาที ถ้าเกิดเกิน10นาทีไปบอสมันจะเป็น buff ไฟ มันจะเล่นยาก เหมือนมันจะโดน damage วงกว้างขึ้นอะ ทันปะไม่รู้ อันดับแรกนะ ตีบอสก่อนเลย ให้บอสมันเลือดเหลือ 96 95 95 มันจะระเบิด 10M เนี่ย แล้วก็วิ่งเก็บไปก่อน 3 เก็บให้ได้3อุ้ย เลย เนี่ย แล้วมันจะออกมาช่วงประมาณ90 96 มั้ง 96 เนี่ย อามิดด็อกมันจะออกมา เนี่ย ไอตัวเนี้ย เราต้องลากให้มัน เข้าวงไฟเนี่ย ถ้าเวลาเราโดนมันวิ่งใส่อ่ะ มันจะทำให้เรา วิ่งช้า อันเนี้ย stack ตรงเนี้ย ถ้ามันยังไม่หมดเราจะเก็บน้ำไม่ได้ ต่อไปที่จะต้องระวังก็คือ บอสมันจะมีอัดอยู่ไม่กี่อย่างหรอก ตีธรรมดาเรียกลูกไฟ อย่างเงี้ย อันเนี้ย ทีนี้เราเก็บน้ำได้แล้ว เก็บไปก่อนเลยเก็บไป2ก่อน อันนี้บอสมันจะระเบิดตอน65เนี่ยถ้ามีเทียนตัวนี้มาเราก็ตีมัน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ตีอ่ะบอสมันจะได้บัฟ เนี่ยอันนี้เป็นโจมเวท มันจะตามตัวเราเลย เดี๋ยวประมาณเลือดบอสเหลือ 70% นะมันจะมีไอ เทียน4มุม จะมี มุมนี้ 1 2 3 4เราต้อง ตีมันให้หมด ไม่งั้น มันจะ บับบอด75 75แล้วก็ไม่แน่ใจว่าทุก อันนี้ไม่ทันละ อ๋อทันอยู่ สิ่งที่ต้องระวังเวลาบอสเรียกไฟเนี่ยถ้าเกิดมันเรียก2เข้ามาเรายังอยู่ห่างได้แต่ว่าถ้าเกิด เก็บน้ำ ถ้ามันออกมา4เนี่ยอันนี้น่ากลัว เพราะถ้าเกิดเราไม่เก็บน้ำเลยเวลาตอนช่วงที่มัน65แล้วเราจะวิ่งเก็บไม่ทัน4อ่ะแต่ถ้าเกิดมัน2เรายังพอทันอยู่ ให้สังเกต กลางหน้าจอมันจะมีเขียนอยู่ว่าน้ำออกตรงไหนบ้าง ต่อไปก็35แค่นี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วอะนอกนั้นมัน ก็จะเป็นสแต็กเดิมๆ เนี่ยอันนี้คือไม่ทัน แล้วก็รอให้มันบัฟไปก่อน เราไม่ต้องไปตีมันหรอก เนี่ย ถ้าเราตี พวกไอเนี่ย4ตัวได้อะเราจะได้บัฟ แต่ถ้าเกิดเราตีไม่ได้อะบอสมันจะได้บัฟ เนี่ยเห็นปะ เนี่ย โอเค น่าจะไม่มีอะไรละ35โอ้ยลืมเก็บน้ำ เนี่ยมันมีชื่ออยู่เนี่ยเห็นปะเสา อ๋อ36อยู่ไม่เป็นไร พยายามเก็บไว้2หรือ3ก่อน ทุกครั้งที่เราเก็บน้ำได้ครบ4 stack มันจะเพิ่ม stack ตรงนี้ให้ ถ้า stack ตรงนี้เหลือ0นะบอสจะเป็นไฟ กับถ้าเกิดตรงนี้เวลาเหลือ10นาทีอ่ะบอสมันก็จะเป็นไฟ เวลาเป็นไฟแล้วมันจะตียาก อันนี้คือระเบิด ถ้าโดนแล้วมันจะตาบอด ออกไม่ทัน เราจะตาบอดเหรอ แล้วก็เมื่อกี้35ไปแล้ว ระเบิด 10M อีกทีก็คือบอสเหลือ 5M อันนี้ก็เป็นยิงไฟเหมือนกันตามตัว ไหวไหมเนี่ย ก็จะประมาณเนี้ย ติดใบด้วย โอเค รู้สึกว่าไอ้ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะทุก2นาทีมาหรือเปล่านะไอ้เทียนเนี่ย หลักๆมันก็จะประมาณนี้แหละ เหลืออะไร เหลือ8โอเค โอเค เหลือ5สุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่าไอ้ Abyss Dog ออกมาแล้ว แต่ว่า เก็บน้ำไม่ถึงเลย เกือบ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ก็แค่ เบิร์ดบอสธรรมดา แค่นี้เอง ก็หมดละ หลักๆก็มีแค่นี้แหละ พยายามอย่าให้โดนโจมตีอะดีที่สุด ไม่งั้นมันจะลด stack เอาได้การ เย่ ตามนั้น ของที่ได้ <coughs> อ้าว หลุดเลย ของดีจากเทลก็มีแค่ การ์ด แล้วก็ซิลอันนี้ไม่เคยได้เลย แล้วก็ Fragment Arc Stone แค่นั้น ตรงนั้นก็ไม่มีอะไร ลงไม่ยาก ลงไม่ยาก ง่ายๆ ส่วนไอ้สร้อย ทำอะไรได้มั่ง สร้อยเอาไว้ครับ ของจากคาราลิน ขึ้นลูซิเฟอร์ แล้วก็ ครับจาก ของ สร้อยทองอะไรพวกเนี้ย กำไลทอง ของมอริงดากอนาร์อะ ขึ้นคาราลิน เวลาจะขึ้นคาราลินอะ เนี่ยมันมีเขียนไว้อยู่ แล้วก็ รู้สึกว่า โอเค ประมาณนี้ กับเทลอาชา ขอบคุณครับ